ที่เขาฆ่า
ก็
กันแบบแย่งตัดสายเบรกอยู่ครับ สายเบรกแค่ไนลอน
จะแนะนำระบบ
ล้อมาตัดสายขาด
น้ำมันเบรกนะครับ
ก็รู้สึกว่าคนสายไม่ขาดมันจะมีไนลอน้เบรกเบรก
นำมันเบรกน้ำมันเครื่องนะครับ
ปึ้งเลยครับไม่
แล้วก็น้ำมัน power
กว่าเรียบร้อยเลย
การเช็คสายพาน การเช็ค
ระวัง
น้ำ
ใครทำอะไรไม่ดีต้องระวัง
หม้อน้ำ
นะครับ ต่อไป
การเช็คแบตเตอรี่
เราเติมเองได้นะ
นะครับ
เปิดปุ๊บก็เติมได้เลย
ก็คือที่เขาเรียกว่า
ดูด้วย
วิธีการเช็คของเหลวนะครับ
ต่อไปนะครับ
ของเหลวของรถก็จะมีน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเครื่อง
เรื่องสายพานแล้วข้อสอบ ข้อสอบ
แบตเตอรี่ นะฮะ
สายพานตึงหรือหย่อน
แบตเตอรี่ แล้วก็น้ำมัน power นะครับ มีอยู่
ตอน
3-4 อย่าง
สตาร์ทว่า
นะครับ ก็ ทุกคนจะได้มีความรู้ นะฮะ
มันจะแตกหรือไม่
สามารถ
ต้องสังเกตว่าเมื่อวิ่งไปสายขาด
นำไปใช้หรือ
สายพาน
จะได้ มีความรู้ไปเช็คกับรถที่บ้านได้นะครับ
ต่อไปนะครับ
ก็จะเป็นวิธี
เรื่องน้ำมันเครื่อง
เช็คเครื่องยนต์เบื้องต้นนะครับ หรือ วิธีเช็ค
นี่คือการช่าง
ลมยางนะครับ ก็จะมีครูของเรา แนะนำก่อนเข้าอบรมกันวันนี้นะครับ
เครื่องขาดหรือไม่
ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม
ขีดกำหนดคือด้านบนคือ
มารีวิว การทำงานของเรานะครับ
ขีดกำหนด
ให้ดูสักหนึ่งคลิป
ถ้าลงมาลงคือขาด
นะฮะ ก็ท่านใดสนใจนะครับ
น้ำมันระเบิด
ก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม นะเราเรียนพร้อมสอบใบขับขี่นะครับ สอบในโรงเรียนนะครับ เราไม่ได้สอบขนส่งนะครับ ก็สอบในสนามเลยนะครับ สนามสอบของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สอบที่นี่นะครับ ออกใบรับรองจากที่นี่นะครับ เสร็จจากการสอบก็ทุกคนก็สามารถไปถ่ายรูปที่กรมขนส่งได้เลยนะครับผม